สวัสดีครับ จะมาเสียบยอดกิ่งชวนชมนะครับ แบบนั่งแท่นนะครับ เอาเลยครับ จะตัดออกประมาณนี้นะครับ คัตเตอร์ตัด ทีเดียวชึบเลยครับ อันนี้เป็นกิ่งธรรมดานะครับ ดอกธรรมดา กำลังจะออกฝักแต่ว่าเราไม่เอา นี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับคือเป็นดอกธรรมดาที่มากับต้น ซึ่งไม่สวยงามนะครับ เราก็จะตัดออก ไม่เอา คัตเตอร์คมๆกรีดทีเดียวครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นกิ่งที่เราออกมาครับ เราจะตัดเป็น2ท่อนนะครับ ตัดออก ถุงพลาสติกตัดออกครึ่งหนึ่งครับ อันนี้ก็เอามาวาง วางเรียบร้อยก็เอาถุงพลาสติกใส่ครับ ทำครั้งแรกเหมือนกัน ดูเข้ามา ก็มาลองทำดูครับ เสียบยอด ยางรัด ก็เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็เอามาวาง ถุงพลาสติก สวมลงไป เอาเฉพาะก้นถุงที่แหลมๆนะครับ สามารถที่จะขยับได้ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ใช้ยางรัดครับ ถ้ามันยังไม่ตรงก็ขยับได้ครับ นี่มันการทำครั้งแรกนะครับ กลางๆเลยครับ กลางถุงเลย ยางรัด แล้วดึงอีกทีครับ ครับเป็นครั้งแรกที่ทำผิดพลาดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีหลายต้นที่หน้าบ้าน ซื้อมาก็เยอะ ครับไม่เคยเสียบไม่เคยทำสักทีนะครับอันนี้เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับก็ลองดู กระถางนี้ก็ปลูกเพาะเมล็ดไว้นะครับที่หลังบ้านจนยาวแล้ว ก็มาตัด ก็เอาดอกสวยงามเนี่ยมาเสียบนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง 12 วันผ่านไปครับ การ นั่งแท่นกิ่งชวนชมนะครับ ที่ตัดมาจากต้นของเขาเองเนี่ยแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เอามานั่งแท่นนะครับ ทีนี้ บางกิ่งที่แก่กว่า ในก้านเดียวกันนะครับ ตรงที่แก่กว่าก็จะงอกก่อน แตกยอดก่อนนะครับ ส่วนถัดไปก็ค่อยทยอยออกมาทีนี้วันนี้ที่วันที่12ก็จะให้ดูว่า ตัวที่ต่อติดแล้วเป็นยังไงนะครับ จากไม่เคยทำมาทำเป็นครั้งแรกนะครับ มาดูครับ 12 วันนะครับจากนั่งแท่นตัวนี้ไปแล้วก็2ยอดนี้นะครับ ส่วนที่มันเสริมทีหลังนะครับทำทีหลัง ที่ทำคลิปไปตอนต้นคลิปนะครับ มียอดนี้ยอดนี้ยอดนี้ แล้วก็จะมียอดนี้อยู่ในนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มีอยู่ในนี้อีกยอดหนึ่ง มียอดนี้นะครับที่ทำไปพร้อมกัน วันนี้จะเปิดให้ดูครับ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าคลิปนี้ นานมากกว่าจะปิดคลิปได้ครับ12 วัน แอนแอนนะครับมันออกมาแล้วนะครับ กลัวยอดหักครับ นี่ ออกมาเรียบร้อยครับ ส่วนยอดนี้ยังไม่แตก ก็ไว้ก่อนนะครับจะให้ดู นี่ครับ หลังจาก นั่งแท่นมาครับ10วันนี้เป็นที่วันที่12นะครับ ยอดที่ ก้านที่แก่กว่านะครับส่วนที่แก่กว่าก็จะเริ่มแตก นะครับ เริ่มแตกยอดออกมาแล้วครับ ส่วนอีก ตัวนี้ยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ สำหรับมือใหม่ ตรงนี้ก็ ยังไม่เห็นครับ12วันผ่านไป นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับพอต่อไป3ยอด เมื่อกี้แกะออกมาหักไปยอดหนึ่งครับ อันนี้ก็พยายามนะครับ ส่วน อื่นๆก็ทำไว้เรื่อยๆครับ ต่อไว้เยอะ นะครับ ทำไว้3กิ่ง นะครับ4กิ่งกับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ติดนะครับยังไม่แตกยอด แกะไป2ยอดยอดหนึ่งหัก ยอดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับใช้ได้นะครับ กำลังแตก ยอดอยู่วัน2ยอดนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็ ไว้เป็นแนวทางนะครับคนที่ไม่เคยทำเหมือนผมไม่เคยทำเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังไม่แกะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ